ชีวิตแรกทำดีแค่ไหนก็ยังถูกหักหลัง งั้นชีวิตที่สองก็ช่างหัวมัน ไปเป็นนายบำเรอท่านแม่ทัพดีกว่า เกิดใหม่อีกทีขอเป็นนายบำเรอของเขา นิยายวายจีนโบราณเขียนโดยคุณไร้ซีเอ๋อหานอี้นายเอกเรื่องนี้คือบุรุษที่สวยล่มบ้านล่มเมือง เขาต้องออกจากบ้านตั้งแต่อายุ 15 เพราะถูกครอบครัวรังเกียจที่ชอบบุรุษด้วยกัน โชคดีที่หานอี้มีหัวการค้าทำให้ผ่านไป 10 ปี เขาก็ประสบความสำเร็จกลายเป็นคหบดีอันดับหนึ่งของแคว้น หานอี้มีชายคนรักที่อยู่กินกันมา 2 ปีแล้ว อีกฝ่ายเป็นบัณฑิตยากจน เขาจึงต้องสนับสนุนการเงินมาโดยตลอด แต่พอสอบติดราชการแล้วกลับทรยศเขาไปมั่นหมายกับสตรีจากตระกูลขุนนาง แถมยังยัดเยียดข้อหาร้ายแรงให้จนหานอี้โดนโทษโบยถึง 40 ไม้ ตอนที่ใกล้สิ้นใจถึงได้รู้ธาตุแท้ของคน ทั้งครอบครัวแท้ๆและชายคนรักต่างก็ทรยศเขา มีเพียงคนผู้เดียวที่ยื่นมือมาช่วยเหลือหานอี้เว่ยจาง แม่ทัพหนุ่มเลื่องชื่อที่เข้าสู่สนามรบตั้งแต่วัยเยาว์เขาปราบปรามคนเถื่อนนำพาความสงบสุขมาให้แผ่นดิน เว่ยจางตามเกี้ยวพาราสีหานอี้มาหลายปี แสดงออกชัดเจนว่าอยากได้ตัวเขาไปเป็นนายบำเรอ หานอี้ก็เลยนึกรังเกียจชายเสเพลผู้นี้มาโดยตลอด น่าเสียดายที่ได้รู้ความจริงใจของอีกฝ่ายก็เมื่อสายเกินไป หานอี้สิ้นใจลงในวัย 25 ภายในอ้อมกอดของแม่ทัพเว่ยจาง ทว่าสวรรค์ยังมีตา เมื่อเขาได้รับโอกาสอีกครั้ง หานอี้ฟื้นขึ้นมาในช่วง 5 ปีก่อนจะเสียชีวิต ยังไม่ทันหายสับสนงุนงง ก็เจอบิดามารดาที่บุกมาหาเพื่อที่จะขอเงินก้อนโตไปช่วยพี่ชายที่ติดพนัน ทุกอย่างช่างเหมือนกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในชาติที่แล้วไม่มีผิดเพี้ยน ยกเว้นก็แค่หานอี้ที่คราวนี้ไม่มีทางโง่ซ้ำสองอีก
ตัวแม่ไม่พูดเยอะ พอเกิดใหม่ปุ๊บนายเอกก็ตัดสินใจขายตัวให้พระเอกเลยจ้ะอีพระเอกอึ้งจีบเธอขามา 5 ปีไม่มีวี่แววว่าจะใจอ่อน อยู่ดีๆวันหนึ่งก็มาเสนอตัวเองให้ถึงที่เลยเนี่ยนะ
ถึงจะงุนงงแต่แน่นอนว่าเนื้อมาถึงปากแล้วใครมันจะปฏิเสธ พระเอกก็มอบเงิน 10,000 เหรียญทองให้ เพื่อที่นายเอกจะได้ไม่มีปัญญามาไถ่ถอนคืน หารู้ไหมว่าหานวี่ไม่คิดจะไถ่ตัวเองอยู่แล้ว ชาตินี้เขามีชีวิตอยู่เพื่อตอบแทนความจริงใจของเว่ยจาง นายเอกใช้เงินก้อนนี้ตัดขาดกับครอบครัวและย้ายไปอยู่บ้านที่ตรอกเย่อิง และแล้วชีวิตในฐานะนายบำเรอของท่านแม่ทัพก็เริ่มต้นขึ้น
แค่วันแรกอีพระเอกก็จัดหนักจนนายเอกลุกไม่ขึ้น นอนกกนายบำเรอคนโปรดถึง 7 วัน 7 คืน ยังไม่ทันไรก็หลงเธอขาไม่ไหว ทำงานเสร็จเป็นต้องรีบพุ่งกลับมาหาเมียทันที
ถึงจะบอกว่าหานอี้เป็นแค่นายบำเรอ แต่กลับได้รับสิทธิ์ทุกอย่างไม่ต่างจากฮูหยินจวนแม่ทัพพระเอกทั้งยกองครักษ์เงาให้มาคอยรับใช้ นายเอกอยากทำธุรกิจก็ลงทุนให้ สามารถเบิกเงินจากคลังได้ตามใจชอบ ความสนุกมันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ เดิมทีนายเอกก็เป็นคนที่ทำธุรกิจเก่งอยู่แล้ว ยิ่งมีความรู้จากชาติก่อนก็ยิ่งไม่มีอะไรหยุดพ่อค้าหัวใสคนนี้ได้ หานอี้จัดการเอาเงินพระเอกก้อนหนึ่งมาลงทุนจนงอกเงยเป็นทรัพย์สินก้อนโต อีแม่ทัพจากที่หลงเธอขาอยู่แล้วก็ยิ่งไปกันใหญ่
เมียใครก็ไม่รู้ทั้งสวยทั้งหาเงินเก่ง
เป็นเรื่องที่สนุกมากๆ นอกจาก love line แล้วก็ยังมีให้ลุ้นการเมืองด้วย แต่หลักๆ แล้วเหมือนมาดูคนคลั่งรักเมียเนี่ยแหละ ใครชอบแนวท่านแม่ทัพสายโหดกับยายคนสวยค่ะ ห้ามพลาดเด็ดขาด เรื่องนี้อ่านรายตอนได้ที่แอป readawrite แล้วก็มี EBook ใน MEB ที่พีคคือมีเวอร์ชันนิยายเสียงเพิ่มความ fall in ฟินไปอีก
ข้าน้อยต้องการขายตัวเอง ไม่แน่ใจว่าท่านแม่ทัพยังต้องการรับซื้อหรือไม่ เว่ยจางต้องใช้เวลาชั่วครู่ถึงเข้าใจว่าหานอี้กล่าวอะไรออกมา ก่อนจะหัวเราะลั่น เยี่ยมมาก วันนี้ดูจะเป็นวันที่ดีของข้าจริงๆ
ใครอยากเสาะเอวอแบบครบๆ ต้องจัดด่วนๆ